แอดมินแอมนะคะ วันนี้จะพามาชม Rollerlid แผ่นปิดกระบะท้ายนะคะคันนี้ลูกค้าเป็น Ford Ranger Next Gen นะคะ เดี๋ยวจะมาสาธิตวิธีการใช้งานให้ดูกันค่ะ ขออนุญาตเป็นนั่งแล้วกันนะคะ เนื่องจากรถลูกค้าค่อนข้างสูงนี่ค่ะ วิธีการใช้งานนะคะ ลูกค้าก็ กดอย่างนี้นะคะ นี่แล้วก็ปล่อยสไลด์แบบนี้ได้เลยค่ะ เวลาดึงกลับนะคะ ก็สามารถดึง step ตรงกลางแบบนี้ได้ค่ะ เวลาสุดก็ ดึงแบบนี้ได้เลย ลูกค้าจะเปิดหรือปิดกระบะท้ายก็ได้นะคะ ใช้งานได้ทั้งสองแบบเลยค่ะ รอบนะคะ นี่นะคะ step ตรงกลางแบบนี้ก็ได้ นี่เวลานะคะใครอยากเปิด step ตรงกลางนะคะหรือปล่อยสุดนะคะ ถ้าเกิดว่าตัวนี้มันต้องเขาเรียกว่าต้อง reset นะคะถ้า reset นะคะจะสามารถ step ตรงกลางได้เลยนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ถามมาว่า ปิดแบบนี้แล้วดันได้ไหมนี่นะคะ ดันไม่ได้นะคะลูกค้าเพราะว่าล็อกแล้ว และถ้ากดปุ่มแข็งๆแบบนี้นะคะ คือยังไม่ได้ล็อกนะคะ ถ้าล็อกก็คือ อาจจะเป็นแบบนี้ กดได้นะคะ แต่ไม่สามารถดันเปิดได้นะคะลูกค้านี่นะคะ